รู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุนโทร 02 674 6488 กด 8กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับคำถามฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญฝากเข้ามาได้เลยนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดยคุณวรวรรณ ธาราภูมิสนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 02 674 6488 แล้วกด 8 คุณผู้ฟังครับอีกทางเลือกในการลงทุนกองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่บัวหลวงธนสาร plus 6/19 อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายระหว่างวันที่ 20 จนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐและรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและหรือภาคเอกชนในระดับ Investment Grade อายุประมาณ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.75% ต่อปีลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทที่ราคาเสนอขาย 10 บาทต่อหน่วยลงทุนเสนอขายระหว่างวันที่ 20 จนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 ช่วงนี้ครับพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงและประธานกิตติมศักดิ์สมาคมบริษัทจัดการลงทุนพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
ฉลาดคิดฉลาดลงทุนต้องเริ่มต้นด้วย Investment Coach หรือว่า IQ เราขอเริ่มต้นด้วย
อ่าฮะ
IQ ประจำวันนี้ก่อนเลยครับพี่ตู่ครับ
ค่ะวิลเบอร์รอสนะคะเขาบอกว่าเมื่อมีทางเลือกมากเรามักจะลังเลไม่กล้าตัดสินใจแต่พอเหลือทางเลือกน้อยเราจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
อันนี้ผมว่าจริงนะ
ของพี่สุทัศน์
เมื่อมีทางเลือกมากเรามักจะลังเลไม่กล้าตัดสินใจแต่เมื่อเหลือทางเลือกน้อยเราจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแหม
อือหือ
ทั้งในชีวิตแล้วก็การลงทุนด้วยนะครับพี่ตู่ครับทีนี้ครับทำให้ย้อนไปถึงการเสวนาเรื่องลงทุนงานหนึ่งเมื่อตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของทาง Money Talk จัดที่ตลาดหลักทรัพย์โดยมีท่านอาจารย์ไพบูลย์เสรีวิวัฒนา แล้วก็ท่านอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับที่ผมบอกว่าโอ้โหเจอพี่ตู่ทีไรเนี่ยคู่นี้มวยถูกคู่
<laughs>
<laughs> มวยถูกคู่เลยอาจารย์เสน่ห์กับพี่ตู่เนี่ย
ได้ยินชื่อก็ขำแล้ว
โอ้โหนะเอาเป็นว่างานนี้ครับทั้งสองอาจารย์ท่านเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับอาจารย์ไพบูลย์กับอาจารย์เสน่ห์นะครับ
อือหือ
หัวข้อน่าสนใจมากครับนั่นก็คือกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นปี 62 ปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมเวทีปรากฏว่าเบอร์ต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลจากบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้อาจารย์ป๋องคุณสุกิจอุดมศิริกุลจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมีท่านอาจารย์นิเวศด้วยคุณเจษฎาสุขทิศจากฟิโนมีนานะครับบนเวทีวันนั้นว่ากันว่าเกิดไฮไลท์เกิดขึ้นน่าสนใจมากๆหลายต่อหลายเรื่องนะครับรบกวนพี่ตู่ช่วยเอาไฮไลท์เด่นๆมันๆเนี่ยนะครับมาเล่าให้เราฟังวันนี้สักหน่อยได้ไหมครับพี่ตู่ครับ
อืม อือหือ อือหือ อ่า ได้ค่ะ
นะครับอย่างท่านแรกก่อนเลยท่านดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลจากบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้ท่านได้รับการยอมรับมากในเรื่องของการมอง fund flow ผมว่าเบอร์ต้นๆของวงการเนี่ยต้องดร.วิสิตเลยนะครับบนเวทีวันนั้นเนี่ยท่านบอกอะไรกับเราบ้างครับพี่ตู่ครับ
อืม ดรวิสิตเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะ fund flow นะ macro view ของเขาดีมากพี่ชอบ
นี่ ครับ
ดรวิสิตก็มุมมองไว้3เรื่องสำคัญคือข้อที่1เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยอิ่มตัวและกำลังถดถอยอย่าเพิ่งตกใจนะกำลังถดถอยของเขาเนี่ยหมายถึงโตน้อยลงยังโตอยู่แต่โตน้อยลงอย่างของโลกเนี่ยปีที่แล้วนะฮะโต 3.7% แนวโน้มปีนี้เหลือ
อ๋อ ครับ
3.5 และจะเป็น 3.2 ในปีถัดไป
ครับ
เช่นเดียวกับเศรษฐกิจไทยที่โตประมาณ 4% ในปีก่อน
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะโตเหลือ 3.8% ในปีนี้
ก็โตน้อยลง
ก็คือโตน้อยลงใช่และการส่งออกเกาหลีใต้เป็นอีก indicator สำคัญนะฮะของการจะดูเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ครับ
กำลังติดลบเหมือนกัน นะคะการเติบโตติดลบเช่นเดียวกับ global PMI ซึ่งเป็นคำสั่งซื้อล่วงหน้า
ครับ
นะฮะนั้นประเด็นที่2ก็คือว่า Fund Flow ผลตอบแทนของสินทรัพย์ทั่วโลกเป็นบวก
ฟังดูแล้วยังใจชื้นใช่ไหมครับพี่ตู่
ใจชื้นนี่มันหมายถึงไงเขาบอกว่าเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติกลับมา net buy ตลาดหุ้นไทยและทิป
กลับมาซื้อสุทธิ
คือไทยอินโดฟิลิปปินส์อานิสงส์จากการผ่อนคลายนโยบายลดดอกเบี้ยของเฟดนะฮะมีผลให้เกิดแบบนี้คือทำให้เงินเนี่ยกลับมาซื้ออีกในขณะที่จีนอาจจะลดอัตราการตั้งสำรองธนาคารจาก 14% ไปสู่ 10% นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินจากการตึงตัวมาเป็นผ่อนคลาย
ครับ
ก็น่าจะเป็นธีมหลักที่กำหนดทิศทาง fund flow ที่มีต่อตลาดทุนของโลกในปีนี้ประเด็นที่3อาจารย์วิสิตเขาพูดถึง valuation เขาบอกว่า
ครับ
ระดับ earning yield gap ของตลาดหุ้นไทยอันนี้หมายแปลว่าอะไรคือส่วนต่างระหว่าง earning yield ของตลาดหุ้น
ครับ
นะ ลบกับอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีแล้วกันนะฮะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถใช้กำหนดจังหวะเวลาเข้าลงทุนในตลาดหุ้น
ครับ อืม
Earning Yield Gap ณสิ้นปีที่แล้วอยู่ที่ 4.7% อาจารย์วิสุทธ์ว่าข้อมูลย้อนหลังพบว่าทุกครั้งที่
ครับ
Earning Yield Gap แตะระดับ 4.7% ในอดีต หุ้นไทยจะทำผลตอบแทนเฉลี่ย 5% ใน 1 เดือนหลังจากนั้น และประมาณ 10% ให้ผลตอบแทน 10% ประมาณ 3 เดือนหลังจากนั้น
นี่คืออดีต
อย่างไรก็ตามระดับ earning per share นะฮะกำไรสุทธิต่อหุ้นของตลาดในปี 2562 ล่าสุดเนี่ยถูกปรับลงจาก 115 ลดลงมาเหลือที่
ครับ
113 นับตั้งแต่ต้นปี สะท้อนการเติบโตของกำไรของตลาดหุ้นที่ลดลงและวิสิมอง 3 เรื่องนี้
อ่า
นะคะ หุ้นปันผลสำหรับการลงทุนใน 4 เดือนแรกของปีที่ดร.วิสิตแนะนำ
ครับ
ได้แก่ SCC
ปูนใหญ่
PTT
ปตท.
KTB
แบงก์กรุงไทย
Advance
AIS นะครับ
แล้วก็ BBL
ธนาคารกรุงเทพนะ
แต่ตรงเนี้ยคือท่านอื่นก็ให้เหมือนกันว่าหุ้นคืออะไรยังไงต้องดูด้วยว่าพวกเราก่อนจะลงทุนว่ามันเหมาะการลงทุนของท่านหรือไม่
นะ ครับ อ่า
หมดยุคจดโพยแล้วกระโดดซื้อแล้วนะฮะ
ครับ ต้องเอาไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะ
มันเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าเหมาะกับเงินตัวเองไหมมันอยู่นานได้แค่ไหนนะฮะค่ะ
อ่า ครับ นี่คือท่านแรกครับท่านดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลนะครับมองเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยโตน้อยลงแต่มองว่าฟันโฟเนี่ยผลตอบแทนของสินทรัพย์ทั่วโลกยังเป็นบวกอยู่นะแล้วก็เรื่องของ valuation นะครับก็ยังมองอย่างมีความหวังนะ <laughs> ฟังดูแล้วนะครับเรื่องของ earning yield gap นะครับว่าหลังจากตัวเลขมันลงมาแตะประมาณสัก
อือฮึ
4.7 เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็น1เดือนหรือ3เดือนแต่ว่านี่เป็นข้อมูลในอดีตนะต้องลุ้นกันต่อนะครับถัดจากท่านดร.วิสิตนะครับอีกท่านหนึ่งอาจารย์ป๋องคุณสุกิจอุดมศิริกุลจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อาจารย์ป๋องมองคล้ายๆกันไหมอาจารย์ป๋องมองยังไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะคุณสุกิเขามองว่าเราอยู่ช่วงปลายวัฏจักรเศรษฐกิจนะวัฏจักรของการเติบโตเนี่ยอยู่ช่วงปลายแล้วนะ GDP ทั่วโลกในปีนี้จะโตต่ำกว่าปีก่อน
ครับ ฮะ
อย่างในเดือนธันวาที่ผ่านมานักลงทุนเริ่มมองว่าสหรัฐอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยในปี 2563 ทำให้ตลาดหุ้นปรับฐานแรงไปทั่วโลกเมื่อเดือนธันวา
อืม ครับ
แต่เขาก็มองว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยแม้จะโตน้อยลงแต่ก็ยังโตในระดับ 3% กว่าสัญญาณตอบรับที่มองเห็นจากเรื่องที่เขามองในแง่ลบเนี่ยก็คือว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ลดประมาณการผลประกอบการลงก็ผลกำไรนะฮะแล้วก็มีการเลิกออฟพนักงานเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ใช่มีข่าวเป็นระยะระยะนะครับพี่ตู่ครับ
ใช่แล้วเขาก็มองเพิ่มนะว่ายังมีความไม่แน่นอนทางการเมืองอีกไม่น้อยอย่างเรื่อง
อืม
government shutdown
ครับ
ปัญหาการเมืองของยุโรปโดยเฉพาะอิตาลีแล้วก็เรื่อง Brexit
ครับ อืม
ตอนนี้มันมีเพิ่มเติมอีกนะอย่างเรื่องของเวเนซุเอลาที่มีประธานาธิบดี2 คน
ใช่ ใช่ อ่า
หุ้นเด่นนะฮะที่คุณสุกิจมองก็คือหุ้นกลุ่มที่ปันผลสูงจะให้มา5ตัวทิสโก้
ครับ อ่า ครับ ทิสโก้ไฟแนนเชียลกรุ๊ปจำกัดมหาชนใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ KKP
ธนาคารเกียรตินาคิน
Advance
AIS ก็ตรงกันกับท่านดรวิสิตนะแอดวานนี่เห็นตรงกันเลยนะครับ
ใช่ใช่
อ่า
มีกลุ่มท่องเที่ยวนะฮะ
อ่า
ERW
ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
ใช่แล้วก็ MINT Mint
น้องมิ้นก็คือ Minor International จำกัดมหาชนครับ
ทั้งดร.วิสิตแล้วก็คุณสุกิจเนี่ยเขามีมุมมองคล้ายๆกันในแง่วัฏจักรเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะเรามาถึงช่วงปลายการเติบโต
อ่า
อาจจะเติบโตต่อแต่ในอัตราที่ชะลอลง
ครับ
และหุ้นที่เหมาะสมกับสถานการณ์ก็เป็นหุ้นกลุ่ม defensive stock ค่ะ
นะครับเอ๊ะคุยมาถึงตรงนี้แล้วครับพี่ตู่ครับอดนึกถึงกองทุนของบัวหลวงกองหนึ่งไม่ได้ฟังดูแล้วลักษณะคล้ายๆกันเลยครับพี่ตู่ผมว่าเหมือนกันมากเลยนะเป็นกองบัวหลวงสิริผลบรรษัทพิบาลหรือเปล่าครับพี่ตู่ครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กองนี้เขาเน้นหุ้นปันผลแล้วก็ต้องเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลด้วยก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ต้องการลงทุนหุ้นด้วยตัวเองนะครับทีนี้อีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดร.วิสิตไปแล้วอาจารย์ป๋องสุกิจไปแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเจษฎาสุขทิศจากฟิโนมีนานะครับน้องเจษว่าไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
อ่าฮะพี่แกเรียกว่าเจสซี่หรือเจสซี่ก็ได้นะคะเจสซี่เนี่ยอาจจะน่ารักกว่านะ
อ่าอ่าอ่า
เจสซี่เขาเล่าประวัติเศรษฐกิจสหรัฐว่าในรอบ 80 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีรอบวัฏจักรไหนที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเติบโตได้เกิน 40 ไตรมาสต่อเนื่องกันโดยไม่เจอกับภาวะถดถอยหรือ recession เลย
อืม อืม ครับ
ก็มันเป็นธรรมดานะมันไม่ใช่แบบโอ้โหทุกอย่างโตเป็นเส้นชันไปตลอดรอบนี้เศรษฐกิจสหรัฐเขาเติบโตต่อเนื่องมา
อ่า
39 ไตรมาสแล้ว
งั้นใกล้ๆแล้วสิครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไร40ไตรมาสต่อเนื่องนะฮะอันนี้ปาเข้าไป 39ไตรมาสแล้วอันนี้ก็เป็นปลายๆแล้วใช่ไหมครับพี่ถูกครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะก็มองว่าปลายๆที่มันโตได้ต่อเนื่องเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยฮะอัตราดอกเบี้ยก็ต่ำเตี้ยติดดินแล้วก็มีเงินจาก
อืม
QE เข้าไปช่วยดันนี่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประธานเฟดนะฮะเชื่อว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเป็นไปได้ที่จะประคองเศรษฐกิจยังเติบโตในแดนบวกไปได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม
เจสซี่เนี่ยเขาสรุปว่าอย่างนี้ว่าเป็นไปได้ที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตปี
ครับ
2 ปีข้างหน้า
อืม
ดังนั้นต้องจัดพอร์ตลงทุนที่เน้นความปลอดภัย
ครับ
กระจายการลงทุนในหลายสินทรัพย์มากกว่าจะไปหวังผลตอบแทนสูงๆ
อืม
เจสซี่พูดถึงดัชนีสำคัญต่างๆอย่างดัชนี PMI ซึ่งเป็นการสำรวจผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเป็นรายเดือน
อืม
นะฮะถ้าเขาสั่งซื้อของเยอะมันก็แสดงว่าเขามองเห็นเศรษฐกิจดีใช่ไหมฮะจะได้สั่งซื้อของมาผลิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่า อืม
อย่าง PMI ของจีนในเดือนมกราเนี่ยนะฮะลดลงมาที่ 48.7 คือต่ำกว่า
ครับ
50 เนี่ยแสดงว่ามีแนวโน้มหดตัวแล้วทางเศรษฐกิจ
อ่า
ใน 6-12 เดือนข้างหน้า
ครับ
นะฮะขณะที่ PMI ของญี่ปุ่นอยู่ที่ 50 ต่ำสุดในรอบ 30 เดือน
อ่า
ของยุโรปอยู่ที่ 50.5 ต่ำสุดในรอบ 50 เดือน
ครับ
สำหรับพี่ตัวเองนะฮะมองว่านี่คือสัญญาณเตือนที่เกิดขึ้นพร้อมกัน
โอ้โหไฟสีเหลืองสีแดงเริ่มกระพริบเตือนแล้วใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ส่วน PE ของตลาดหุ้นไทยนะฮะที่ระดับ 14 15 เท่าเนี่ยมันไม่ได้ถูกหรอก
ถูกไหมครับ ไม่ได้ถูกแล้วนะ
นะฮะไม่ได้มันยังถูกอยู่แต่ไม่ได้ถูกมาก
อ่า
เมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตของกำไรอยู่ที่ 5-10% EPS growth อยู่มา
ครับ
5-10% โอ้โหแหมเรนจ์กว้างเหลือเกิน
<laughs>
5-10 นะฮะสถานการณ์นี้เหมาะกับการตั้งหลักไม่ใช่เอาคืนจากที่เสียไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ควรปรับพอร์ตลดความเสี่ยงและกระจายการลงทุน
น้องเจสซี่เขาให้หุ้นเด่นด้วยหรือเปล่าครับพี่ตู่
ค่ะคือเขาให้ว่าเป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่ไม่เน้นขายของคนจีนคือเขามองเรื่องสงครามการค้านะ
ครับ
แต่เน้นขายประสบการณ์จากคนรุ่น millennial ที่ชอบท่องเที่ยวไทยแล้วก็ให้มา2ตัวคือ CENTEL กับ ERW
เซนเทลก็คือหุ้นของโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ
ค่ะ
ERW ก็คือ ดีเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนปรากฏว่าก็ไปตรงใจกับทางจานป๋องอยู่ตัวหนึ่งนะก็คือดีเอราวัณนะครับ <laughs> ถูกใจผ่านไปแล้ว3ครับพี่ตู่ครับขยับมาพี่กวีรูปหล่อนะครับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยพี่กวีว่ายังไงมองคล้ายๆกันด้วยไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ก่อน 24 มีนาคุณกวีเขามองว่าตลาดหุ้นจะขึ้นไปได้ถึง 1,700 ถึง 1,750 นะฮะแต่หลังจากนั้นให้ระวังหลังเลือกตั้ง
ครับ ครับ
เพราะตลาดหุ้นอาจจะลงมาได้ถึง 1,300 จุด
ฮะโอ้โหเดี๋ยวนะก่อนเลือกตั้งอาจจะมีไปถึง1750แต่หลังเลือกตั้งอาจจะย่อลงมาแถวๆ 1,300 เลยแหละครับพี่ตู่ทำไมดูเดือดขนาดนั้นครับเนี่ย
พี่ก็มึนๆพี่ก็มึนมากเหมือนกันนะคะว่ามันเพราะอะไรทีนี้คุณกวีเขาเล่าว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่พุ่งขึ้นมาได้มากขนาดนี้
ครับ
เพราะปีที่แล้วบริษัทจดทะเบียนมีการซื้อหุ้นคืนหุ้นตัวเองอ่ะซื้อคืนเข้ามาหรือ
ครับ
Treasury Stock เพิ่มขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์อย่างเช่น
ครับ
Apple ที่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Apple มีจำนวนหุ้นลดลงจากการ circulate ในตลาดนะฮะ
ครับ
ลดลงไป 5,000 ล้านหุ้นเหลือ 4,000 ล้านหุ้นไปแล้วเพราะเขาซื้อคืนเข้ามาอย่างไรก็ตามคุณกวีเขามองว่าวิกฤตมี2ชนิด
ครับ
คือ วิกฤตแท้กับวิกฤตเทียม
อืม
อย่างต้มยำกุ้งหรือ hamburger crisis อันนั้นเป็นวิกฤตแท้ได้รับความเสียหายในวงกว้าง
ครับ
ส่วนวิกฤตเทียมก็คืออย่างวิกฤต .com หรือสงครามอ่าวเปอร์เซีย
อืม ครับ
ที่เกิดจากฟองสบู่สงครามถ้าเป็นวิกฤตเทียมเนี่ยตลาดจะฟื้นเร็วหลังวิกฤต
ครับ
และจากประวัติศาสตร์เนี่ยวิกฤตแท้จะเกิดสลับวิกฤตเทียมแต่เขามองว่ารอบนี้เป็นวิกฤตเทียม
อ๋อยังใจชื้นหน่อยใช่ไหมครับ <chuckles>
ใจคือแต่พี่ก็ยังมึนๆตรง 1,300 จุดเลยยังไม่ได้ถามก็เหมือนกันว่าเขามองอะไรมาถึง 1,300
แล้วพี่กวีเนี่ยนอกจากมองว่าหุ้นมีโอกาสย่อไปแถวๆ 1,300 จุดหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยยังพอจะมีหุ้นเด่นมาฝากด้วยไหมครับพี่ตู่ครับ
แกให้2ตัวนะฮะเป็นกลุ่มโรงแรมที่ทำธุรกิจอาหารด้วยก็คือเซนเทลกับมินท์ค่ะ
อ๋อก็จะไปใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเซ็นเทลบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วก็มิ้นก็คือไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเน้นกลุ่มโรงแรมที่มีธุรกิจร้านอาหารด้วยเซ็นเทลกับมิ้นนะครับสำหรับพี่กวีนะครับฟังดูแล้วครับพี่ตู่ครับความเห็นของนักวิเคราะห์ผู้ที่คลุกคลีในวงการตลาดทุนน่าจะมองคล้ายๆกันในปีนี้นะครับก็คือปีนี้เนี่ยไม่น่าจะสวยงามเท่าไหร่ในแง่การลงทุนแล้วอีกท่านหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยนะครับพี่ตู่นะครับเจ้าพ่อหุ้น
ค่ะ อ่าฮะ
VI เมืองไทยอ่ะท่านดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรเนี่ยอาจารย์นิเวศว่ายังไงครับพี่ตู่
ลุงนิเวศนะฮะเขาใช้การอุปมาอย่างนี้ว่า
ลุง ครับ
หุ้นก็เป็นเหมือนเครื่องบิน ส่วนดอกเบี้ยเป็นเหมือนตุ้มถ่วงดอกเบี้ยสูงก็เป็นตุ้มถ่วงให้เครื่องบินหนักบินลำบากขึ้นลำบากถ้าดอกเบี้ยต่ำก็ดันให้บินสูงขึ้นได้เวลานี้ตุ้มถ่วงหยุดแล้ว
ครับ
ก็คือหยุดเรื่องดอกเบี้ยต่ำไปแล้วนะกำลังขึ้นหุ้นเลยฟื้นขึ้นมาหน่อย ส่วนผลประกอบการคือเครื่องยนต์
ครับ
นาทีนี้ Apple Samsung กำไรไม่ดีสาขาในจีนก็ขายไม่ดีเปรียบเหมือนเครื่องยนต์ที่กำลังแย่ลงสรุปก็คือลุงนิเวศบอกว่าปีนี้ไม่ดีแต่ลงทุนเป็นรายตัวได้ และหุ้นเด่นของเขาคืออะไรนะ
ครับ
พี่ชอบวิธีการให้ตัวไหนเป็นหุ้นเด่นของเขามากเลยนะ
ให้เป็นสเปคใช่ไหมพี่
ให้เป็นสเปคไม่ได้เป็นตัวนะฮะเพราะว่าโอกาสผิดพลาดน้อยมากแบบนี้
ครับ อ๋อ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ หุ้นเด่นคือหุ้น super cheap PE ก็คือมี PE ที่ถูกมากๆราคาต่อหุ้นในตลาดหารด้วยกำไรต่อหุ้นที่คาดหวังนะฮะ
ครับ
ต้องต่ำกว่า10เท่า
PE ต่ำ10
แล้วก็ Dividend Yield ผลตอบแทนของเงินปันผล 4-5% ขึ้นไป แล้วก็อยู่ใน sector ที่เป็นวัฏจักรแต่มีธรรมชาติของกิจการที่ไม่เป็นวัฏจักร
ให้สเปคไว้แต่กรอบยังกว้างอยู่นะพี่ตู่นะ
ก็คือว่า sector เป็นวัฏจักรเนี่ยวัฏจักรของมันอาจจะโดนว่าในช่วงนี้ราคามันลงแต่ว่ากิจการของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นวัฏจักรเลยหมายถึงกิจการเขายังขายได้เรื่อยไป
หุ้นถูกๆ PE ต่ำกว่า 10 เท่า Dividend Yield 4-5% ต่อปีขึ้นไป และควรจะอยู่ใน sector ที่เป็นวัฏจักรแต่มีธรรมชาติของกิจการที่ไม่เป็นวัฏจักรด้วยนะครับพี่ตู่ครับท้ายนี้ครับหลังจากฟังมาหลายต่อหลายท่านบนเวทีนี้แล้วเนี่ยแล้วทัศนะของพี่ตู่ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงครับพี่
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะพี่ไม่ตื่นตระหนกแล้วก็ไม่หวังสูงอะไรมากนักนะฮะเพียงแต่ว่าแต่ละคนเวลาฟังไปแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้เกิดความโลภหรือความกลัวจนไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยเราต้องดูทางเงินของเราเนี่ยที่พี่เคยบอกว่าจะปลูกไม้สักนะ ต้องมีใช้ระยะเวลายาวนานรอคอยเพื่อได้ผลตอบแทนที่ดี
ครับ อ่า
นะฮะอันนี้ก็คือว่าพอร์ตของเราสิฮะว่าที่เหมาะกับตัวเราเนี่ยสัดส่วนในสินทรัพย์ต่างๆควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็สรุปก็คือว่าปีนี้มันไม่ได้เราจะใช้ผลตอบแทนคาดหวังในพอร์ตที่เราคาดการณ์เนี่ย
ครับ
10% 12% เนี่ยมันไม่ควรละ
อ่า
นะสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงหรือหุ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ควรจะลดผลตอบแทนคาดหวังในระยะยาวตรงนั้นไว้บ้างเช่นอย่างพี่เนี่ยพี่ลดไปที่ 8% ต่อปีละ
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะให้ผลตอบแทน 8% ในปีนี้ไม่ใช่นะไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยแต่หมายถึงว่า
อ่า
portfolio ของเราเองวันนั้นถ้าเราเนี่ยรู้จักทำแบบนี้และจัดสัดส่วนการลงทุนที่ดีพอมีวินัยในการลงทุน
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาเงินออกจากตลาดหุ้นเสมอไป
อ่าอ่า
แต่ต้องรู้จักปรับแต่ถ้าใครคิดว่าความเสี่ยงตรงนี้ ยังรับไม่ได้ยังเป็นกังวล
ครับ
คุณก็พักฐานรอก่อนได้ค่ะ
นะครับทำได้หลายอย่างใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นถือครองเงินสดมากขึ้นหรือไปพักเงินไว้ในกองตลาดเงินหรือกองตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำๆก็มีอีกหลายทางเลือกด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ หรือลงทุนแบบมีวินัยตลอดไปเลยเมื่อรู้ว่าสัดส่วนที่ลงทุนเราโอเคแล้ว
โอ้โหนะครับวันนี้คุ้มจริงๆครับพี่ตู่ครับได้มุมมองกลยุทธ์การลงทุนหุ้นเด่นนะครับจากบรรดากูรูแล้วก็มุมมองจากทางพี่ตู่ด้วยนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นในปีนี้ปี
<laughs>
2562 นะครับเวลาหมดซะแล้วครับพี่ตู่ครับสำหรับช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยหลังจากที่เรามองไปข้างหน้าในเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนปีนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีอะไรในอนาคตข้างหน้านะครับที่พี่ตู่อยากคุยแล้วก็จะหยิบยกเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์บ้างไหมในสัปดาห์หน้าเนี่ยครับพี่ตู่ครับ
เราจะคุยเรื่องของที่น้องก้อยวิวันธาราหิรัญโชติเขียน
การเตรียมรับอนาคต
ก็เลยเนี่ยเห็นน้องก้อยเขาเขียนได้ดีนะคะก็เลยเอาตรงนี้มาเล่ากันละกัน
ครับ ติดตามได้ในฉลาดคิดฉลาดลงทุนสัปดาห์หน้าเตรียมรับอนาคตกันสัปดาห์นี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงและประธานกิตติมศักดิ์สมาคมบริษัทจัดการลงทุนมาคุยกับเราเป็นประจำนะครับในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดยพี่ตู่วรวรรณ ธาราภูมิสนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 02 674 6488 แล้วกด 8 และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุนโทร 02 674 6488 กด 8 รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน